ครับสวัสดีท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมาเปิดคลิปที่นายแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาใส่ปุ๋ยรอบสองกันครับนี่ครับปุ๋ย นี่ครับ อันนี้ก็เป็นสูตรปุ๋ยครั้งแรกเหมือนกันนะครับเราก็ครั้งแรกเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรนี้แล้วครับสามสิบศูนย์ศูนย์พร้อมกับ ปุ๋ย ชีวภาพนะครับนี่ปุ๋ยชีวภาพสีขาวนะปุ๋ยชีวภาพนะครับ นี่วันนี้เราจะใส่รอบสองเพราะว่าตั้งตั้งแต่ คราวที่แล้วเราก็ยังไม่ได้ใส่เพราะว่า ฝนตกเยอะจริงๆนะครับน้ำมันเยอะตอนนี้น้ำลด น้ำลดลงแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยรอบที่สองนะครับ ครับข้างหลังผมนี่ครับนาของเรา เดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยรอบที่สองกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารับชมคลิป เรามาใส่ปุ๋ยนะครับว่า ตั้งแต่เราใส่ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเราจะใส่รอบสองอีกแล้วครับตอนนี้ครับนี่ครับข้างหลังผมนี่ครับ เรามารับชมคลิปกันได้เลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมนาของเราตอนนี้อายุได้อยู่ยี่สิบวันนะครับ อันนี้ผมก็มาทำการใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่ารอบแรกนั้น ฝนตกเยอะ น้ำล้นน้ำหลากไปหมดแล้วครับปุ๋ยรอบแรก ดูนะครับต้นข้าว ยังไม่โตเท่าไหร่นะครับ วันนี้เราจะมาใส่รอบสองนะครับ ก็น้ำก็พอดีแล้วครับตอนนี้ โอเคแล้วครับน้ำไม่มากไม่เยอะเท่าไหร่ อย่างนี้เราใส่ปุ๋ยโอเคแล้วครับ พอดีจริงๆคราวที่แล้วใส่แล้วพอดีฝนตก ฝนตกน้ำเต็มไปหมดเลย ปุ๋ยเปื่อยมันก็ปุ๋ยมันก็ออกไปหมดแล้วครับ ทำให้ต้นข้าวเราไม่ได้กินปุ๋ยดีนะครับ รอบแรกนะครับ รอบแรกก็ เราไม่ได้ไอ้ ต้นข้าวเรากำลังจะแตกเข้าแตกกอนะครับตอนนี้รอบแรกก็พอดีฝนตกมา ทำให้ น้ำปุ๋ยที่เราใส่ตรงนั้นนะก็ออกไป ทำให้ต้นข้าวเราไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับรอบสองนี้ครับโอเคนะครับรอบสองนี้ อายุได้ยี่สิบวันแล้วตอนนี้ข้าวของเรานะครับน้ำก็พอดีวันนี้เราก็มาใส่รอบสองนะครับ ปุ๋ยสูตรสามสิบศูนย์ศูนย์เหมือนเดิมนะครับกับปุ๋ยชีวภาพนะครับ นี่ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมเพื่อนๆเรามาใส่ปุ๋ยรอบสองวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับวันนี้เรามาใส่ปุ๋ยรอบสอง วันนี้ท้องฟ้าเปิดนะครับแดดจ้าเลยครับวันนี้ นี่ครับ ข้างหลังผมนี่ครับ ร้อนจริงๆนะครับวันนี้ เรามาใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่งครับว่า ครั้งต่อไป เรามาอัปเดตต้นข้าวก็คงจะเติบโตกว่านี้ ครับนี่ครับข้างหลังผมนี่ครับ ครับ ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ